เราปลูกต้นไม้ ต้นไม้ของเราก็ดึงเอาธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินที่อยู่ในธรรมชาติ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบแล้วก็ให้ผลผลิตกับเรา ถึงวันหนึ่งเมื่อใบเขาร่วงหล่น ซึ่งก็มีธาตุอาหารอยู่ครบ เราก็นำใบของเขามาหมัก หมักเสร็จแล้วก็ใส่คืนไปสู่ดิน ใส่คืนไปสู่ธรรมชาติ มันคงจะดีไม่น้อยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักมาหลายรูปแบบแล้วก็มีอยู่ในหลายคลิปด้วยกันนะครับ ในแต่ละคลิปนั้นก็มีประเด็นคำถามและข้อสงสัยต่างๆอยู่บ้างพอสมควรนะครับ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสที่จะมาขึ้นกองปุ๋ยนะครับ โดยจะพยายามขึ้นกองปุ๋ยให้ครบทุกขั้นตอนอย่างละเอียด และจะพยายามให้ครอบคลุมประเด็นปัญหาหรือประเด็นข้อสงสัยเหล่านั้น ที่สมาชิกได้ถามมานะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูคลิปเกี่ยวกับการทำปุ๋ยมาก่อนหรือไม่เคยทำปุ๋ยหมักขึ้นกองปุ๋ยหมักมาก่อนเนี่ย หลังจากท่านชมคลิปนี้แล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะมาขึ้นกองปุ๋ยทำปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพดีไว้ใช้เองในบ้านในสวนของท่านได้นะครับ ปุ๋ยหมักวิธีนี้วิธีของวิศวกรรมแม่โจ้นี่ก็เป็นปุ๋ยหมักที่ทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบนี่มีเพียง2อย่างเท่านั้นนะครับขอย้ำนะครับใช้วัตถุดิบเพียง2อย่างเท่านั้น คือใช้เศษพืชกับมูลสัตว์นะครับ กรณีเศษพืชเนี่ย ก็เป็นเศษพืชอะไรก็ได้นะครับ คือคำถามที่บอกสดได้ไหมแห้งได้ไหมก็บอกได้เลยนะครับว่าใช้ได้ทั้งสดและแห้งนะครับ แต่เศษพืชที่สดเนี่ยจะย่อยสลายได้ง่ายกว่าเศษพืชที่แห้งนะครับ แต่หลังจากการย่อยสลายครบกำหนดในการล้มกองปุ๋ยแล้วก็เอาปุ๋ยออกไปใช้งานแล้วเนี่ยคุณภาพปุ๋ยนี่ไม่แตกต่างนะครับแล้วหญ้าที่ตายจากยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะ ท่านก็ถามบางท่านก็ถามมาบอกว่าแล้วขึ้นกองปุ๋ยได้ไหมนะครับ ก็ตอบว่าได้นะครับเพราะว่า ยาฆ่าหญ้าเหล่านี้มันก็จะสลายไปภายในเวลาเพียง7วันไม่เกิน15วันนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ยหมักเรานี่เราจะหมักใช้เวลา2เดือนถึงตอนนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่ามีข้อห้ามนะครับเรื่อง เศษพืชที่ไม่ควรจะนำมาขึ้นกองปุ๋ยก็คือพืชที่เป็นโรคนะครับตอนนี้เรามีเศษพืชที่เป็นโรคก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับคือไม่เอามาขึ้นกองปุ๋ยนะ แต่วันนี้ที่ผมมาสาธิตเนี่ยผมใช้ฟางครับ วัตถุดิบอย่างที่2ก็ขาดไม่ได้ก็คือมูลสัตว์ครับ มูลสัตว์นี่อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมทำคลิปที่แล้วมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ขี้วัวในการทำคลิป นะครับต่างๆเนี่ยเพราะว่า แถวละแวกนี้ผมหาขี้วัวได้ง่ายแล้วก็ขี้วัวเนี่ยมันไม่มีกลิ่นแล้วก็มันไม่มีปัญหาเรื่องแมลงด้วยนะครับ ในคลิปก็ถามมาบอกว่าแล้วขี้ไก่ได้ไหมบางคนบอกมูลสุกรได้ไหมนะครับก็ตอบให้ ตรงนี้เลยนะครับให้ครอบคลุมตรงนี้เลยว่าจริงๆอยากจะบอกว่าใช้ได้ทุกขี้ครับแต่ว่ามันกลัวมันจะไม่สุภาพเอาเป็นว่ามูลสัตว์ทุกชนิด ใช้ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น ขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ขี้หมูนะครับขี้หมาขี้แมวใช้ได้หมดครับ สุดท้ายก็ไม่พ้นขี้อยู่ดี <laughs> นะครับ บางคนบอกว่าอ่ะแล้วที่ว่ามันขี้วัวสดอย่างเงี้ยใช้ได้ไหม คือมูลสัตว์เนี่ยใช้ได้ทั้งสดทั้งแห้งเหมือนกันเหมือนกับเศษพืชนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าอ่ะในขึ้นกองแบบเนี้ย จะใช้มูลสัตว์หลายๆชนิดได้ไหมมีทั้งขี้หมูบ้างมีทั้งขี้ไก่บ้างมีทั้งขี้วัวบ้างเนี่ยในกองเดียวกันเนี่ยได้นะครับจะใช้เศษพืชกี่ชนิดก็ได้ในกองเดียวกันใช้มูลสัตว์กี่ชนิดในกองเดียวกันก็ได้ครับเช่นเดียวกับเศษพืชนะครับเราขึ้นกองด้วยเศษพืชไม่จำเป็นต้องใช้อย่างใดอย่างหนึ่งใช้หลายๆชนิดรวมกันในกองเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปในเมื่อเรามีวัตถุดิบทั้งเศษพืชและมูลสัตว์ครบแล้วเนี่ย รูปแบบที่เราจะทำเนี่ยเราจะทำรูปแบบไหนเราก็ดูนะครับว่าเรามีเศษพืชปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามีไม่มากน้อยๆอย่างมีแค่1เข่ง1ตะกร้าแล้วก็ทำในเข่งในตะกร้าไปเล็กๆน้อยๆนะครับหรือถ้าเรามีเยอะๆเราก็ทำแบบกองสามเหลี่ยมกองใหญ่ก็ว่าไปแต่วันนี้ผมมีเศษพืชที่เขาให้มาเนี่ยมีฟาง6ก้อนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมขึ้นกองไปแล้วเมื่อเช้านะครับขึ้นไป ครึ่งแล้วเกินครึ่งแล้วตอนนี้ครับผมเหลือฟางอีก2ก้อน นะครับ ผมมีฟางอยู่6ก้อนเนี่ยครับรูปแบบที่เหมาะที่สุดในฟาง6ก้อนที่จะทำก็คือรูปแบบกองเล็กสี่เหลี่ยมกว้าง1เมตรนะครับเพราะฉะนั้นฐานกว้าง1เมตรรูปสี่เหลี่ยมจะทำยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับในรูปแบบนะครับแต่ว่า กองปุ๋ยเนี่ยถ้าผมใช้ฟางแค่6ก้อนกว้าง1เมตรแล้วผมทำยาวเยอะๆเป็น10เมตรเนี่ยกองมันก็จะเตี้ยนิดเดียวนะครับเพราะเนื่องจากว่าความสูงของกองปุ๋ยเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ หรือมีผลต่อการย่อยสลาย ของเศษพืชนะครับถ้ากองยิ่งสูงประมาณเมตรไม่20นี่กำลังดีนะครับถ้ากองเตี้ยนี่ก็การย่อยสลายก็จะสู้กองแบบที่สูงประมาณเมตรกว่าๆไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฟาง6ก้อนของผมวันนี้ผมก็จะขึ้นกอง กว้าง1เมตรแล้วก็ยาวแค่3เมตรพอเพราะผมถือว่าถ้าเผื่อขึ้นขนาดนี้ผมจะได้ความสูงตามที่ต้องการคือประมาณเมตรหรือเมตรเศษๆนะครับนี่ผมขึ้นมาแล้วฟางผมใช้4ก้อนเมื่อเช้าผมขึ้นกองมา4ก้อนผมก็ได้ประมาณนี้ผมเหลืออีก2ก้อนคือเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งมันก็จะขึ้นมาผมก็คนจะได้เมตรแน่นะครับอย่างน้อยๆก็ได้1เมตรก็ความสูงตามที่ควรจะเป็นนะครับก็คือความสูง1เมตรก็ย่อยสลายได้ง่ายนะครับและดีด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้รูปแบบแล้วว่าจะทำแบบไหนนะครับ ขั้นต่อไปก็คือว่าแล้วสัดส่วนของเศษพืชนะครับเศษพืชเองสัดส่วนของเศษพืชระหว่างเศษพืชกับมูลสัตว์นี่ก็มีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญทั้งในด้านการย่อยสลายที่สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนนี่แหละและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าเรื่อง คุณภาพของปุ๋ยนะครับ ถ้าเผื่อเราใช้สัดส่วนที่เหมาะสมนะครับนะแล้วก็ทำขั้นตอนที่มันประณีตเนี่ย ปุ๋ยที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพมาตรฐานของปุ๋ยหมัก ของกรมวิชาการเกษตรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเราจะทำแบบใช้เองบางทีอาจจะ น้อยไปบ้างมากไปบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไรครับสุดท้ายปุ๋ยในกองนี้ยังไงก็คือปุ๋ยหมักอยู่ดีนะครับ เมื่อเรารู้ สัดส่วนนี่แหละครับ ฟางที่ผมจะทำวันนี้ก็ใช้สัดส่วน4 ต่อ 1นะครับเพราะว่าสัดส่วนของเศษพืชต่อมูลสัตว์มันก็ขึ้นอยู่กับการย่อยสลายยากง่ายด้วยถ้าเผื่อมันย่อยสลายยากๆอย่างเช่นพวกใบไม้เนี่ย เราก็จะใช้สัดส่วน3 ต่อ 1คือใช้มูลสัตว์มากหน่อยนะครับแต่ถ้าย่อยสลายแบบพวกฟางพวกหญ้าที่ง่ายขึ้นมาหน่อยก็จะใช้สัดส่วน4 ต่อ 1นะครับหรืออาจจะเป็นพวกผักตบ เป็นหยวกกล้วยที่หั่นอะไรเงี้ยมันก็จะย่อยสลายง่ายขึ้นไปอีกก็จะใช้สัดส่วน6 ต่อ 1นะครับก็ประมาณนั้นวันนี้ผมใช้ฟางผมก็จะใช้สัดส่วน4 ต่อ 1ทีนี้สัดส่วน4 ต่อ 1ก็โดยปริมาตรนะครับไม่ใช่โดยน้ำหนักโดยปริมาตรก็โดยการตวงนะครับ ผมเองเนี่ยผมขึ้นมาจนผม หลายครั้งแล้วและผมรู้แล้วว่าฟางที่ผมซื้อมาในละแวกนี้ก้อนหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ก้อนขนาดนี้เนี่ย ผมจะใช้ขี้วัวเต็มๆนะกระสอบเต็มๆ1กระสอบพอดีจะได้สัดส่วน4 ต่อ 1เป๊ะเพราะว่าแรกๆที่ผมทำผมก็ตวงด้วยเข่งนี่แหละครับฟางที่ผมคลี่ก่อนนะครับเอามาคลี่ก่อนฟางก้อนเอามาคลี่แล้วก็ตวงใส่เข่งกับมูลสัตว์นี่เรา4 ต่อ 1 4 ต่อ 1ก็ทำไปแล้วปรากฏว่าผมก็สรุปได้แล้วว่าฟาง1ก้อนเนี่ยผมจะใช้ขี้วัวเต็มๆกระสอบนะครับ1กระสอบพอดีก็จะได้สัดส่วน4 ต่อ 1อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างเล็กน้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับวันนี้ผมก็จะขึ้น กองปุ๋ยด้วยวิธีแบบนี้นะครับฟาง1ก้อนต่อขี้วัว1กระสอบนะครับ เมื่อ ขึ้นกองปุ๋ยแบบนี้แล้วก็นี้ ในชั้นกองปุ๋ยเนี่ยแหละครับ เราจะต้องขึ้นให้มีความหนาเนี่ย ไม่เกิน10 เซนนะครับประมาณ 5-10 เซนกับความหนาอย่าหนามากถ้าเผื่อหนามากไปการย่อยสลายก็จะไม่ดีเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมขึ้นความยาวอันนี้ก็ต้องไปแต่ละท่านก็ต้องไปคิดคำนวณตัวเองนะว่าทำยังไงมันถึงไม่ให้ได้4 ต่อ 1ด้วยและความหนาจะต้องไม่เกิน10 เซนด้วยอย่างของผมเนี่ยฟาง1ก้อนเนี่ยผมจะแบ่งเป็น4ส่วนเลย1ชั้นเนี่ยใช้1ใน4เนี่ยเอามาขึ้นเป็น1ชั้นนะครับมันจะได้ความหนาพอดีแล้วก็ผมก็จะแบ่งมูลสัตว์มา1ใน4เหมือนกันก็ได้สัดส่วน4 ต่อ 1เพราะฉะนั้นฟาง1ก้อนเนี่ยผมจะขึ้น4ชั้น ฟาง1ก้อนผมใช้4ชั้นแล้วก็ขี้วัว1กระสอบพอดีแล้วก็เฉลี่ยกันนะครับก็จะเป็นสัดส่วน4 ต่อ 1ที่ผมทำมานะครับ หลังจากที่เรา ได้ความหนาแล้วนะครับ ชั้นแล้วเราก็เอามูลสัตว์ เนี่ยก็มาโรยนะครับมาโรยทับนะครับเอามูลสัตว์มาโรยพยายามโรยให้ทั่วนะครับเป็นไปได้ก็ช้าๆต้องเกลี่ยด้วยเพื่อให้มูลสัตว์เนี่ยมันจะซึมลงไปข้างล่างในเศษพืชได้ทั่วนะครับถ้าเรามือเกลี่ยๆเนี่ยมันจะซึมได้ทั่วเลยเพราะว่าผมเคยทำนะครับบางทีทำใน วงตะข่ายอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราโรยมูลสัตว์ไปข้างบนนะครับมูลสัตว์บางทีมันไปกองอยู่บ้างอะไรบ้างแล้วก็เรารดน้ำก็รดน้ำพอสมควรรดน้ำเยอะแต่พอรดน้ำเสร็จแล้วเอามือไปแหวกดูปรากฏว่า มันยังแห้งอยู่เลยนะครับข้างในมันก็เปียกเฉพาะให้เราเห็นเฉพาะข้างนอกแต่ไปแหวกดูข้างในขี้วัวก็ยังแห้งอยู่นะครับถ้าเป็นไปได้เราก็ใช้มือนะครับเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เขาซึมลงไปไอ้แทรกลงไปในเศษพืชให้ทั่วอย่างนี้จะดีที่สุดนะครับ แรกๆถ้ามันเตี้ยๆก็ใช้คลาดเหล็กใช้คลาดอะไรเนี่ยก็พยายามไปเกลี่ยๆเขาให้เขาซึมลงไปแต่ถ้าเผื่อมันสูงขึ้นมาแล้วอย่างประมาณนี้แล้วเนี่ยผมก็จะใช้ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็เอามือเป็นคลาดนะครับเอามือเป็นคลาดแล้วสะดวกดีก็เกลี่ยๆๆอย่างเงี้ยมันก็แป๊บเดียวมันก็ซึมลงไปหมดแล้วก็รดน้ำอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะครับรดน้ำเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรารดน้ำเนี่ยมีหลาย ท่านในบางคลิปก็ถามมาอีกแล้วว่ารดน้ำเนี่ยเราใช้พวกน้ำหมักจุลินทรีย์เนี่ยมันจะทำให้มันการย่อยสลายดีขึ้นเร็วขึ้นไหมเพื่อจะใส่น้ำหมักพวกจุลินทรีย์เข้าไปด้วย นะครับก็อยากจะตอบว่านอกจากจะไม่เป็นผลดีแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นผลเสียด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเนื่องจากว่าน้ำหมักพวกนี้มันมีฤทธิ์เป็นกรดจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็ไม่ชอบความเป็นกรด ถ้าเผื่อเราใส่ความเป็นกรดลงไปในกองปุ๋ยการย่อยสลายก็จะแย่ลงนะครับเพราะฉะนั้นใช้น้ำธรรมดาเนี่ยนะครับ น้ำประปาก็ได้ น้ำบ่อก็ได้น้ำบาดาลก็ได้ก็ใช้น้ำธรรมดาลดอย่างนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะย่อยสลายเสร็จสมบูรณ์ภายในเวลา2 เดือนนะครับ กองปุ๋ยผมมันเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นต่ออีก2กองเนี่ยให้สูงกว่านี้นะครับอีก2ก้อนเนี่ยให้สูงกว่านี้หน่อยเนี่ย บางท่านก็ถามมาว่า แล้วกองปุ๋ยเนี่ย โดนแดดได้ไหม บางคลิปก็บอกว่าแล้วโดนฝนได้ไหมนะครับ คือปุ๋ยกองนี้ก็ขึ้นตรงไหนก็ได้นะครับขึ้นกลางแจ้งก็ได้จะขึ้นในร่มก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยโดนแดดโดนฝนได้ทั้งนั้นนะครับ มีบางท่านบอกว่าอ่ะแล้วเราขึ้นกองปุ๋ยเสร็จเนี่ย ต้องคลุมไหม อาจจะเคยเห็นการทำปุ๋ยหมักด้วยวิธีอื่นที่เขาคลุมกันอยู่นะครับ ปุ๋ยหมักวิธีนี้นอกจากจะ ไม่คลุมแล้วนี่ก็เป็นข้อห้ามด้วยนะครับคือห้ามคลุมนะครับเพราะว่าเราทำปุ๋ยอันเนี้ยเราเป็นปุ๋ยที่ต้องใช้ออกซิเจนในการอันนี้จุลินทรีย์เป็นกลุ่มที่ใช้ออกซิเจนในการดำรงชีพเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อากาศหรือออกซิเจนเข้าไปเพื่อให้จุลินทรีย์ในการใช้ในการย่อยสลายเศษพืชนะครับเพราะถ้าเราคลุมแล้วมันก็อับ มันจะกลายเป็นจุลินทรีย์กลุ่มซึ่งอาจจะการย่อยสลายก็จะแย่ลงแล้วก็จะส่งกลิ่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยหมักด้วยวิธีนี้ต้องทำในที่โปร่ง ไม่คลุมอะไรทั้งนั้นนะครับ ทีนี้ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งก็มันนี่ก็มาแปลกก็บอกว่าทำปุ๋ยหมักวิธีนี้ทำเป็นชั้นๆแบบที่ทำนี่แหละครับแต่ว่าไปทำในหลุมได้ไหมนะครับให้ทำในหลุมอีกนะครับก็อย่างที่ว่านะครับเราต้องทำในที่โปร่งๆให้อากาศเข้าได้ถ้าทำในหลุมนี่มันอับทึบหมดเลยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้เว้นแต่ ทำเสร็จแล้วอยู่ในหลุมแล้วก็ ขุดจากหลุมขึ้นมาคลุกทุกวันอย่างเงี้ยโอเคได้นะครับคลุกให้เขาสัมผัสอากาศทุกวันแต่ไหวไหมล่ะนะครับแต่อยู่ในหลุมแล้วก็ไปคลุกอยู่ในหลุมทุกวันอย่างนี้มันก็คงไม่ไหวนะครับทำธรรมดานะครับตกบนพื้นทั่วไปธรรมดาเนี่ยจะเป็นพื้นดินแบบเนี้ยหรือเป็นพื้นปูนก็ได้ถ้าไม่กลัวพื้นจะด่างนะครับพื้นดินแบบนี้ก็ได้เป็นพื้นปูนก็ได้ได้หมดนะครับทำกลางแจ้งก็ได้ทำในร่มก็ได้โดนแดดก็ได้โดนฝนก็ได้ ได้ทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นมีความสะดวกอย่างเงี้ยนะครับปุ๋ยหมักวิธีนี้ แต่นี้หลังจากที่ว่าเราขึ้นกองเสร็จแล้วทำเป็นชั้นๆอย่างที่ผมว่านะครับแต่ละชั้นก็ทำขึ้นไปจะชั้นๆนะครับเศษพืชหนาไม่เกิน10 เซนมูลสัตว์แล้วก็รดน้ำแล้วก็เกลี่ยๆทั่วแล้วก็รดน้ำนะครับแล้วก็ทำเป็นชั้นๆไปเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีหน้าที่ก็ดูแลน้ำแหละครับ ขั้นตอนการดูแลน้ำก็คือว่าต้องรดน้ำทุกวันนะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณ1สัปดาห์นะครับอาทิตย์หนึ่งก็ มาเจาะกอง กรอกน้ำนะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับว่า จะใช้ไม้อะไรก็ได้หรือว่าใช้เหล็กเดี๋ยวผมใช้เหล็กข้ออ้อยขนาดนี้นะครับก็เจาะกองนะครับ เจาะเป็นรูลงไปเนี่ยก็ให้เกือบถึงพื้นเลยนะครับแล้วก็กรอกน้ำ ก็กรอกไม่ต้องมากไม่ต้องให้นอนนะครับ แล้วก็ระยะห่างที่กรอกก็ประมาณนั้นเกือบศอก ก็เจาะให้ทั่วนะครับแล้วก็ปิดรู สัปดาห์หนึ่งนะครับเจาะกองกรอกน้ำครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็บอกว่าวิธีนี้ก็คือว่าถ้าปุ๋ยอายุสัก20 วันการย่อยสลายเริ่มเกิดพืชถ้าพวกนี้เริ่มนิ่มเริ่มย่อยแล้วเนี่ยก็มีการสุ่มตรวจดูว่าที่เราทำมาที่เราเจาะกองกรอกน้ำแต่ละครั้งเนี่ย มันทั่วถึงในกองดีไหมมีส่วนใดที่มันแห้งอยู่บ้างหรือเปล่านะครับก็พยายามทำบ่อยๆยิ่งดีนะครับก็เปลี่ยนที่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างก็พยายามสุ่มตรวจดูนะครับ ถ้าเผื่อเราดูแลกองปุ๋ยได้ประณีตแบบนี้รดน้ำทุกวันเจาะกรอกน้ำทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มีการสุ่มตรวจดูว่าตรงไหนแห้งไหมถ้าแห้งก็เอาน้ำไปรดให้เขา ทำได้อย่างนี้อย่างประณีตอย่างนี้ภายในเวลาเพียง2 เดือนเนี่ย เราก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพสูงนะครับได้มาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ของประเทศมาใช้ อย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรา ครบกำหนด2 เดือนแล้ว ก็ถึงขั้นที่เราจะเอาออกตากนะครับเราก็ล้มกองแล้วก็ออกตากก็ตากกลางแจ้งนะครับตากกลางแดดแล้วก็ได้นะครับ จนให้ นี่คำถามก็มีอยู่เยอะนะครับว่าปุ๋ยทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปตากเนี่ยตากแห้งแค่ไหนมันถึงจะพอนะครับ เราก็ไปตากก็แล้วแต่คุณภาพปุ๋ยเราแล้วแต่ปุ๋ยเรานะว่ามันจะแฉะมากมันจะเปียกมากมันจะหรือมันจะใกล้จะแห้งแล้วก็ดูแล้วแต่ว่าเวลาวิธีการสังเกตก็คืออย่างนี้นะครับ ผมก็เตรียมมานี่มาปุ๋ยที่ผมทำอยู่ถ้าเผื่อ ตากแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อเอาปุ๋ยมากำดูนะครับและพอแบออกปะปุ๋ยมันยังเป็นก้อนอยู่ในคามืออย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าความชื้นยังไม่ได้มันยังแฉะอยู่นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตอนเราก็ตากไปนะครับ ตากไปจนปุ๋ยเนี่ยพอเรากำแล้วเรากำอย่างนี้แล้วก็เราพอแบปั๊บเนี่ยปรากฏว่ามันจะส่วนใหญ่มันก็จะแตกออกเป็นก้อนแทบจะน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแตกออกอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าความชื้นได้แล้วก็สามารถจะนำไปใช้ให้กับต้นพืชของเราได้แล้วนะครับ ถ้าเราทำปุ๋ยหมักวิธีนี้เป็นแล้วนะครับทำเป็นชั้นๆสัดรู้ถึงวัตถุดิบรู้ถึงสัดส่วนรู้ถึงความหนาทำเป็นชั้นๆอย่างนี้แล้วก็เราก็สามารถไปประยุกต์ทำในจะทำในวงตาข่ายนะครับจะทำในเข่งทำในตะกร้าก็ทำเป็นชั้นๆแบบนี้ก็ได้ครับก็คือเราสามารถจะไปทำในภาชนะอื่นได้แล้วนะครับ และภายในเวลาเพียง2 เดือนก็จะเป็นปุ๋ยเหมือนกันหมดนะครับ เราปลูกต้นไม้ ต้นไม้ของเราก็ดึงเอาธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินที่อยู่ในธรรมชาติ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบแล้วก็ให้ผลผลิตกับเรา ถึงวันหนึ่งเมื่อใบเขาร่วงหล่น ซึ่งก็มีธาตุอาหารอยู่ครบ เราก็นำใบของเขามาหมัก หมักเสร็จแล้วก็ใส่คืนไปสู่ดิน ใส่คืนไปสู่ธรรมชาติ มันคงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเผื่อท่านมีเวลามีโอกาสและมีวัตถุดิบก็ลองมาทำปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้กันดูนะครับ เป็นปุ๋ยหมักที่ง่ายและก็สะดวกมากนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่กรุณารับชมคลิปนี้นะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและขอสวัสดีครับ